รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คิดการดี
สวัสดีครับรายการ Kid การดีในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาดูกิจกรรมของน้องๆวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะครับที่ได้รวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์นาซิดาแกรองแงงบานะครับซึ่งนาซิดาแกนะครับเป็นอาหารพื้นถิ่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและน้องๆเหล่านี้เองครับก็นำข้าวพันธุ์มือลอนะครับซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดยะลาครับมา mix กันกับเนื้อยะลาวากิวนะครับซึ่งได้มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับก็คือนาซิดาแกรองแงงบา นอกจากที่จะให้ความรู้กับน้องๆแล้วนะครับความรู้เหล่านี้สามารถที่จะนำไปสู่ชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นเองครับเรื่องราวจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามได้จากรายการในวันนี้ครับ
จังหวัดยะลา ดินแดนปลายด้ามขวาน เต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมที่โดดเด่น ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำสวนยางและปลูกข้าว ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ทำให้มีข้าวพันธุ์พื้นเมืองที่หอมอร่อย เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร อย่างข้าวมือลอ ได้รับความสนใจจากคนในและนอกพื้นที่ ความโดดเด่นนี้ทำให้น้องๆอาชีวศึกษายะลา สนใจนำมายกระดับแปรรูปเป็นขนมทานเล่น ให้สามารถทานได้ง่ายเข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยนำเมนูนาซีดาแก อาหารขึ้นชื่อและได้รับความนิยมของชาวมุสลิมใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ มารังสรรค์ควบคู่กับเนื้อยะลาวากิว ด้วยการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีด้านอาหาร มาพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นนาซีดาแกรองแงงบา
ตัวนาซิดาแกนี่เป็นอาหารของมุสลิมในสามจังหวัดของเรานี่ครับคือทุกร้านค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนาซิดาแกและปัจจุบันนี้ก็นาซิดาแกเริ่มลดน้อยลงแล้วครับเราก็เลยอาจจะเพิ่มผลิตภัณฑ์นาซิดาแกในรูปแบบใหม่ครับเพื่อไม่ให้นาซิดาแกได้หายไปครับ
ตัวนาซิดาเกของเรานะครับเป็นอาหารประจำของทางภาคใต้ของเรานะฮะแล้วก็ซึ่งทุกคนก็ทานเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยยกตัวนี้ขึ้นมานะฮะทางทีมก็เลยช่วยกันคิดค้นยกตัวผลิตภัณฑ์นาซิดาเกขึ้นมา ได้จัดทำขึ้นมาใหม่ประยุกต์แล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ให้สอดคล้องกับ ปัจจุบันของโลกของเราณปัจจุบันนี้นะฮะด้วยการที่แบบหนึ่งการสะดวกสะดวกในการทานสะดวกในการพกพา เราสามารถทานได้ทุกที่ทุกเวลานะฮะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าภาคภูมิใจในการทำนะฮะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งที่ภาคภูมิใจก็คือเราสามารถชูวัตถุดิบของภาคใต้เราที่เรามีไม่ว่าจะเป็นนาซิอาเป็นข้าวมือรอเป็นตัวเนื้อของยะลาวากิวนะฮะ ได้ทำให้มันขึ้นให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เราเลยภาคภูมิใจกันตรงนี้มากขึ้นนะฮะแล้วก็ความภาคภูมิใจของอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถไปคว้าชัยชนะต่างๆได้ในระดับจังหวัดในระดับภาคนะฮะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวนี้นะฮะถ้าในแนวมุมความคิดของผมนะฮะผมก็จะ มีแนวมุมที่รู้สึกโอเคมากรู้สึกแบบปลาบปลื้มใจมากซึ่งในตัวนี้ก็คืออาจจะเป็น คือแบบ ทางบ้านเราก็จะเป็นพวกแบบสไตล์พาหุวัฒนธรรมนะฮะในความรู้สึกนะจะเป็นพาหุตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นหลากหลายศาสนาซึ่งในความว่าอาจจะมีจุดแบบที่อาจจะต้องจูนกันนิดหน่อยนะเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรก็ตามแต่แต่ถ้ามองในกลุ่มของความสัมพันธ์ในกลุ่มนะฮะเรารักแน่นกลมเกลียวกันเพราะเราใช้แค่คำเดียวคือเด็กอาหารด้วยกันครับผมเราไม่ได้เอาอะไรมากีดกันกันเลยว่าคุณคืออะไรคุณคืออะไรเราจะใช้แค่คำเดียวที่อยู่ด้วยกันคือเด็กอาหารจะรักกันครับผมโอเคนะครับอขอยกตัวแรกก่อนคือเป็นข้าวมือรอนะฮะข้าวมือรอคือเหมือนที่กล่าวมาขั้นต้นก็คือเป็น อ่าเป็นพืชเป็นอ่าธัญพืชที่เป็นตัวข้าวของ สามจังหวัดของเรานะฮะผมก็เลยยกตัวนี้มาผสมเข้าไปด้วยนะฮะเพื่อที่จะชูวัตถุดิบของบ้านเราแล้วก็ตัวข้าวมือรองจะเป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงนะฮะก็เลยยกนี้เข้ามา ซึ่งตัวเนื้อของพันธุ์ยะลาวากิวเป็นพันธุ์ที่ได้ผสมผสานกันระหว่างพันธุ์เนื้อวากิวนะฮะกับเนื้อของพันธุ์เมืองยะลาก็ได้เป็นยะลาวากิวนะฮะซึ่งตัวนี้เราก็เลยมันยังไม่เป็นที่แพร่หลายในตลาดนะฮะเราก็เลยยกตัวนี้ขึ้นมาให้ได้มีการรู้จักกันมากขึ้นนะฮะด้วยตัวนี้ที่เราสามารถทำขึ้นมาก็คือเป็นเนื้อของยะลาวากิวที่เรามาใส่ในแกงที่เป็นแกงอาในชื่อของลองแงงนะฮะที่เราคิดขึ้นมาใหม่นะฮะชื่อเดิมของมันคือผมอาจจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นชื่อยาวมากนะฮะ มันเป็นแกงสมัยแบบ โบราณนะฮะที่มันเริ่มสูญหายไปเราก็เลยดึงกลับมาใหม่โดยการที่ใช้เนื้อของพันธุ์ยะลาวากิวมาผสม นะฮะให้มันมีความโดดเด่นขึ้น นะฮะแล้วก็จะชูของตัวเนื้อของพันธุ์ยะลาวากิวว่าเนื้อของเราก็มีคุณภาพที่ดีไม่ต่างจากเนื้อตัวอื่นนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องใช้ตัวนี้มานะฮะ ตอนนี้นะครับถามว่ารู้สึกภูมิใจมากครับรู้สึกดีใจมากนะฮะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเราจะได้ชนะมาทั้งสองด่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นด่านของระดับจังหวัดนะก็ได้ที่ได้ที่หนึ่งระดับจังหวัดมาแล้วก็มาถึงด่านระดับที่สองที่เป็นระดับภาคเราก็ยังชนะได้ที่หนึ่งระดับภาคก็คือรู้สึกตอนนี้ภูมิใจมากเลยฮะแล้วก็ความคาดหวังของเราในการแบบภาคภูมิใจของเรานะ ระดับประเทศก็เราจะทำมาให้ได้ครับจะคว้าแชมป์ระดับประเทศของเราให้ได้ก็คือสร้างชื่อเสียงของของให้ของวิทยาลัยอาชีวะยะลานะครับแล้วก็จะจะสร้างชื่อเสียงให้กับพันธุ์ข้าว ของยะลาครับแล้วก็พันธุ์เนื้อยะลาวากิวให้ได้ครับผม
จากจุดเริ่มต้นวิชาโครงงานที่แต่ละสาขาจะต้องจัดทำโครงงานวิจัย โดยน้องๆแผนกอาหารและโภชนาการ พูดคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษา สนใจนำข้าวมือลอมาชูเป็นวัตถุดิบหลัก แรกเริ่มนั้นทำเป็นข้าวอัดข้าวยำ และเปลี่ยนมาเป็นนาซีดาแก ที่เพิ่มคุณค่าทางโภชนาการจากวัตถุดิบในท้องถิ่น ผ่านกรรมวิธีการแปรรูปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น กับเทคโนโลยีในปัจจุบัน ได้เป็นผลิตภัณฑ์คล้ายข้าวพอง แต่ตัวราดนั้นเป็นเนื้อยะลาวากิวฝอย และใช้ไข่ปั๊มฟิล์มตัวขนมไว้ รสชาติอร่อยทานง่าย แคลอรี่ต่ำ ไม่อ้วน ไร้น้ำตาล มีคุณค่าทางโภชนาการสูง จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับภาคใต้อีกด้วย
ขั้นตอนแรกก็คือจะใช้เป็นไข่ผำกับน้ำผสมเข้าด้วยกันค่ะ และจะใช้เป็นแป้งกล้วยหินค่ะ ผสมเข้าด้วยกันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นโปรตีนสกัดจากแป้งสาลีค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นกลีเซอรีนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายคือใช้เป็นแอลจิเนตค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากคนให้เข้ากันนะคะ จะใช้จะ ไป Pasteurization ค่ะ เป็นอุณหภูมิที่ เก้าสิบ องศา เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ นานค่ะ กว่าจะได้คือเป็น หลายครั้งค่ะ ค่ะ เรียนรู้ได้มากขึ้นค่ะ สามารถทำผลิตภัณฑ์ไปขายได้ค่ะ สามารถทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ไป ต่อยอดให้กับคนในชุมชนได้ค่ะ รู้สึกดีใจและคนในชุมชนได้มีความรู้ค่ะ ที่ได้ต่อยอด
ตอนนี้ก็ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีมากครับ คือ มีทั้งรสชาติที่ดีหน้าตาที่ดูดี แล้วก็แบบสามารถไปต่อยอดได้หลายทางครับ มันเริ่มต้นมาจากการเรียนวิชาโครงงานครับของสาขา ก็คือทุกสาขาจะมีหมด แล้วก็จะเรียนเด็กๆก็มา โครงตัวโครงงานวิจัยครับ แล้วก็มาขอให้คำปรึกษา แล้วก็ให้คำปรึกษาไป จนตัวผลิตภัณฑ์มันเริ่มมาจากเป็น ข้าวอัด ข้าวอัดข้าวยำ เราก็เลยลองมาเปลี่ยนจากข้าวอัดข้าวอัดข้าวข้าวอัดข้าวยำเนี่ยมาเป็นข้าวอัดนาซิดาแกดู แล้วก็มีตัว ตัวปกตินาซิดาแกเราก็จะมีตัวแกงราดใช่ไหมครับ เป็นแกงเนื้อแกงไก่แกงปลาแกงไข่อะไรก็แล้วแต่ เราก็เลยเอาตัวแกงนั้น ซึ่งเราใช้ตัวแกงนั้นเป็นแกงโบราณ ซึ่งสมัยนี้ไม่มีแล้วมันเรียกว่า ดายิงกอเรง ซึ่งมันเริ่มต้นมาจากการแบบเวลาเราจัดงานใหญ่ๆของชาวมุสลิมครับเขาจะเอาตัวแกงที่มีอยู่ เหลือจากงานมาผัดจนมันเริ่ม งวดจนมันเริ่มแห้งแล้วก็เอามากินกับข้าวอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเอาตัวแกงตัวนั้นมาทำเป็น ในรูปแบบของเนื้อฝอย แล้วก็มาโรยบนหน้าของข้าวอัดรสนาซิดาแก ตัวฟิล์มนั้นที่เราทำขึ้นมาเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราอยากให้ เพิ่มอยากให้ตัวผลิตภัณฑ์ของเราครับเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้มันมากขึ้นเราก็เลยเลือกที่ใช้ไข่ผำเพราะว่าไข่ผำเขาเป็น superfood เขาจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงแล้วก็แคลอรี่ที่ต่ำ ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเนื้อที่โรยอยู่บนข้าวครับมันหล่น อยู่ในแพคเกจจิ้งนะครับ ตอนนี้ก็ตัวผลิตภัณฑ์ออกมาได้ดีมากครับคือ มีทั้งรสชาติที่ดีหน้าตาที่ดูดีแล้วก็แบบสามารถไปต่อยอดได้หลายทางครับก็ใช้ ตัวความเข้ากันของสีอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราใช้ตัวเราชูจุดเด่นของไข่ผำด้วยแล้วก็เลยใช้สีเขียวของไข่ผำอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะตัวเปลือกนอกมันเป็นสีเขียวตอนนี้ก็มีสิ่งประดิษฐ์ระดับชาติครับตอนนี้คือติดเป็นระดับชาติแล้วตอนนี้ก็รอแข่งระดับชาติอยู่ ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดในเชิงของ พาณิชย์ได้ในการ ขายตัวสิทธิบัตรเราใช้ตัว ข้าวมือลอนะครับซึ่งเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของยะลาครับเป็นซึ่งเป็นพืช จี ไอ เราก็เลยจะใช้ตัวพืช จี ไอ ตัวนี้ข้าวมือลอเป็นตัว ชูให้ผลิตภัณฑ์ของเรามันไปอยู่ใน ซอฟต์พาวเวอร์ครับก็รู้สึก ปลื้ม ปลื้มปิ่มในความพยายามของเด็กๆคือเด็กๆพยายามกันมากเลย ก็เก่ง เด็กๆทุกคนเก่งมาก ทำทำได้ครับคือ เรื่องการต่อยอดให้กับ ผู้ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยคือเราทำอยู่แล้วครับ ในการทำหลักสูตรขึ้นมาเพื่อไปสอนให้กับชุมชนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับคือที่ผ่านมาก็มี หลักสูตรของการทำแคบวัว ก็ประสบความสำเร็จดีมากครับ ตอนนี้ก็อาจจะได้ทำหลักสูตรของตัวนาซีลองแองบาไปอีกตัวนึงด้วยครับ
เรื่องของการพัฒนานวัตกรรมสำหรับนักเรียน อาชีวศึกษานะครับ ที่จริงมันเป็นประเด็นหลักเลยสำหรับผู้เรียนเลย เพราะว่าการเรียนอาชีวศึกษาเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของการปฏิบัติเป็นหลัก นั้นเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องทำ อยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพของผู้เรียนด้วย นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญนักเรียนอาชีวศึกษาคือต้องไปประกอบอาชีพได้ นะครับการประกอบอาชีพได้ก็ต้องมีทักษะในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมที่จะนำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตในการจัดการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะครับ ในรายวิชาโครงงานนะครับหรือวิชาโครงการเนี่ย ผู้เรียนทุกคนนะครับจะต้องมี โครงงานที่เป็นนวัตกรรม สำหรับประกอบในการ จบการศึกษาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าในในหนึ่งปีเนี่ยผลงานที่จะโดดเด่น ที่จะนำมาใช้สำหรับการพัฒนาและต่อยอดจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะ มีในปริมาณที่พอสมควรนะครับที่สำหรับที่จะต่อยอดแล้วก็ไปใช้ในการ แข่งขันได้แล้วก็เอาไปใช้ในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อ ประกอบอาชีพได้ นะครับแล้วก็จำหน่ายได้จริงอะไรเงี้ยครับที่จริงแล้วเนี่ยในระดับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับ ก็จะมี นโยบายหลักเลยนะครับเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้ ผู้เรียนเนี่ยได้พัฒนางานวิจัย นะครับพัฒนานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ นะครับสิ่งประดิษฐ์ที่สอดคล้องกับวิชาชีพ นะครับเพื่อที่จะ ให้ไปประกอบอาชีพ แล้วก็ส่งเสริมให้มีเวทีด้วยนะครับ เวทีเนี่ยก็จะมีในระดับตั้งแต่จังหวัด ในระดับภาคนะครับเราอยู่ภาคใต้เราก็สังกัดภาคใต้เราก็แข่งในภาคใต้ สำหรับในปีนี้เนี่ย วิไลเนี่ยก็คัดเลือกเอาผลงานเด่นๆของผู้เรียนที่เป็นงานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ย จำนวนทั้งสิ้นเนี่ยแปดผลงานนะครับ มาแข่งขันในระดับจังหวัดก่อน ผ่านเวทีระดับจังหวัดจำนวนสามผลงานนะครับปีนี้เนี่ย แล้วก็ไปในระดับภาค ในระดับภาคเนี่ยเราได้รางวัลชนะเลิศก็คือผลงานนาซิดาแงโรแรงบาเนี่ยนะครับ ก็ในช่วงวันที่เก้าถึงสิบเนี่ยนะครับก็จะมีการแข่งขันในระดับชาตินะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาเนี่ยได้ส่งเสริมนะครับนี้เวทีนี้เนี่ย ก็จะเป็นสถานที่ที่ผู้ประกอบการเนี่ย ไปไปดูผลงานเราด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเจรจาซื้อขาย นะครับในในส่วนของผลงานที่เด็กเนี่ยได้ทำนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เป็นการ ซื้อขายผลงานนวัตกรรมของอาชีวศึกษานะครับซึ่งในอดีตเนี่ย ก็จะมีเยอะมากนะครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตลาดเยอะแยะนะตอนนี้นะครับ ก็จะต่อยอดมาจากผลงานของนักประดิษฐ์ของอาชีวศึกษาเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการที่จะส่ง ผลงานของนักเรียนเนี่ยนะครับไปเข้าแลบ เพื่อที่จะตรวจหาคุณภาพนะครับเพราะว่ากว่าที่จะถึงมือผู้บริโภคได้เนี่ย ก็ต้องมั่นใจได้นะครับว่า ผลงานเนี่ยสามารถบริโภคได้และมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและมีคุณภาพทางโภชนาการต่างๆเหล่านี้ส่วนข้อมูลรายละเอียดอื่นเนี่ยนะครับคุณครูเนี่ยก็น่าจะให้คำตอบได้มากกว่านะครับที่จริง เจ้าของผลงานเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็น เป็นผู้ผลิตนะครับ ส่วนสถานศึกษาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมนี้เนี่ยถ้ามีการนำไปใช้นะครับก็จะต้องผ่านกระบวนการในการจดสิทธิบัตรนะครับดังนั้นสิทธิบัตรเนี่ยก็จะเป็นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเป็นของสถานศึกษา นะครับแต่ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการถ่ายทอด ให้กับชุมชนได้นะครับเพราะว่าเราเป็นหน่วยงานจัดการศึกษานะครับดังนั้นองค์ความรู้ที่มีเนี่ย ก็จะนำไปสู่เรื่องของการอบรมขยายผล ให้กับชุมชนเนี่ยได้สามารถประกอบอาชีพและก็ดัดแปลงผลงานพวกนี้นะครับ ไปใช้ได้เหมือนกับในปีที่ผ่านมาที่เราทำแคปหนังวัวนะครับ ก็ ถ่ายทอดชุมชนไปแล้วตอนนี้นะครับกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนี่ยก็ เอาไปใช้แล้วก็ทำประโยชน์แล้วก็วางจำหน่ายในท้องตลาดแล้วครับตอนนี้ตอนนี้ถ้าระดับความสำเร็จของผลิตภัณฑ์นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพียงตอนนี้กระบวนการพัฒนาเนี่ยหมายความว่าพัฒนาเรื่องของแพคเกจจิ้ง พัฒนาเรื่องของเอ่อ ขนาดคุณภาพเพื่อที่จะให้ตรงกับ ความต้องการของผู้บริโภคนะครับให้มันไปสู่ความเป็นอินเตอร์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ส่วนการบริโภคเนี่ยตอนนี้บริโภคได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องการันตีได้ว่าในการบริโภคเนี่ย เรามีคุณค่าทางโภชนาการมากน้อยแค่ไหนนะครับตรงตรงนี้ก็อยู่ในขั้นของการ ส่งข้อมูลในการตรวจวิจัยในห้องปฏิบัติการอยู่หนึ่งเราขยายชุมชน สองผลผลิตหลักก็คือผู้เรียนคือนักประดิษฐ์ ถ้าเขามีทักษะตรงนี้เนี่ยนะครับแสดงว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยตั้งแต่กระบวนการวิจัย กระบวนการพัฒนานวัตกรรม นักเรียนจะไปต่อยอดผลิตภัณฑ์อื่นได้เพราะว่าองค์ความรู้มีใช่ไหมครับนำองค์ความรู้ไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชน นะครับเพราะว่าในสามจังหวัดเราเนี่ย วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างนะครับแล้วก็ต้องยอมรับว่า ผู้บริโภคในบ้านเราเป็นเป็นมุสลิมนะครับดังนั้นเนี่ยเด็กเราเป็นเด็กมุสลิม แล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ในในพื้นที่เราหรือลงไปทางมาเลเซียอินโดนีเซียหรือบรูไนทางนี้ที่มีตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเด็กในพื้นที่ด้วยนะครับก็ดีใจนะครับเพราะทุกปีเนี่ยก็ก็ยกระดับไปทุกปีเลย เด็กเราเมื่อจบไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ย สถานประกอบการแทบจะจองเลยนะครับตอนนี้ <laughs> โดยเฉพาะเด็กแผนกอาหารเนี่ยนะครับเพราะว่าโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยก็จะจะ request มาแล้วแหละครับตอนนี้ว่าเออเด็กคนนี้คนนี้คนนี้นะครับเพราะเด็กพวกนี้เนี่ยจะผ่านประสบการณ์จากการฝึกงานในสถานประกอบการด้วยนะครับเด็กส่วนใหญ่ก็จะอยู่โซนภูเก็ตพังงากระบี่โรงแรมระดับห้าดาวเชิญชวนนะครับเชิญชวนโดยเฉพาะ ลูกศิษย์ที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะ นำเอาไอเดียนะครับหรือความรู้ที่เรามีแล้วเนี่ย มาใช้ในการพัฒนานะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพของอาหารในพื้นถิ่นนะครับไปสู่เวทีในระดับสากลได้ แล้วก็เชิญชวนผู้เรียนนะครับที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเรียนอาชีวศึกษานะครับมาเรียน แล้วก็มันจะเป็นช่องทางในการประกอบอาชีพนะครับที่มีความเจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงในอนาคตต่อไป นะครับก็คิดว่า เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับผู้เรียนที่จะไปสู่โลกอาชีพนะครับ
เราได้ได้ทำในรูปแบบอ่า อ่ากินง่ายอ่าแบบพกพกพานะครับ อ่าคือไม่จำเป็นต้องอ่านั่งบนโต๊ะอาหารอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้คือสามารถจะไปไหนคือ สามารถจะกินบนรถได้หรือว่าอ่าสังสรรค์ในหมู่ในหมู่เพื่อนๆในตอนที่ว่าไปอ่า อ่าปิกนิกอะไรประมาณนี้ครับสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้นะครับก็จะอ่าสามารถพัฒนา อ่าผลิตภัณฑ์นี้ให้อ่า ชุน เยาวชนรุ่นหลังได้รู้จักว่านาซิดาเกของเราเป็นรสชาติยังไงแล้วก็ตัว อ่า เนื้อรองแงงด้วยนะครับผสมผสานนะครับจะกินพร้อมคู่กันกับนาซิดาเกตัวนี้นะครับ นอกจาก ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมได้นำความรู้ส่วนนี้ไป พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้แก่ชุมชน ได้ ต่อยอดและเพิ่ม มูลค่า สินค้าตัวนี้นะครับ ให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนครับผมถ้าใครสนใจสินค้าของเรานะครับสามารถติดต่อได้ได้ทางเพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจของวิทยาลัยวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เพจนาซิดาแกรองแงงบาครับผม
นอกจากนี้ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาพร้อมเดินหน้าส่งเสริมนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่นาซีดาแกรองแงงบาให้กับคนในชุมชนเพิ่มช่องทางสร้างงานสร้างรายได้จากวัตถุดิบชุมชนขับเคลื่อนคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
รู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆหลายคนเพราะว่ามาจากต่างห้องกันนะคะก็เลยรู้สึกว่ามีความสนิทกันมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างเราก็ได้ทำตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตรงนี้ค่ะ ให้มันได้ไปสู่ที่อื่นที่อื่น อย่างเช่นชุมชนอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็เราได้ไปร่วมกับชุมชนได้รู้จักกับคนในชุมชนอีกด้วยนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ความสามัคคีกับเพื่อน แล้วก็ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเหมือนกับว่าเรายังไม่เคยมาอยู่จุดนี้ค่ะแล้วก็พอมาอยู่จุดนี้เราก็ได้รู้ว่าอ๋อการทำงานแบบวิทยาศาสตร์มันมีสารอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้รู้จักไอ้ตรงนี้มากขึ้นค่ะได้มีการทำงานเป็นทีม แล้วก็ได้มีความสามัคคีในกลุ่มด้วยค่ะได้มีการไปสอนวิธีการทำต่างๆนะซิดาแกอะไรแบบนี้ค่ะให้มันกว้างขึ้น รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ เหมือนกับว่าได้ ทุกคนได้รู้จักตรงนี้ค่ะจากตัวเราเองด้วยก็แล้วก็ คิดว่าอาจจะไปเผยแพร่จากที่ให้ที่อื่นอีกได้รู้จักอีกค่ะ ในฐานะคนรุ่นใหม่อะค่ะที่เป็นตัวผลักดันในผลิตภัณฑ์นี้ค่ะทำให้ทุกคนจากที่อื่นเนี่ยได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นทำให้รู้สึกว่าให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความเป็นสามจังหวัดของเราค่ะในเรื่องของกลิ่นต่างๆ ตัวข้าวที่เป็นที่ถ้าคุณมาที่นี่คุณได้ลองแน่นอนค่ะ
ผลิตภัณฑ์นาซิดาแกรางแงงบา low fat low sugar low sodium ราคาถูกถูกแค่ หกสิบเก้า บาทค่ะ นอกจากนี้ได้โปรตีนสูงจากธรรมชาติ ให้พลังงานแค่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ ถือง่ายทานสะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของบ้านเรานะครับอย่างนาซิดาเกรองเงงบาเองที่น้องๆวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะครับได้ทำขึ้นมาและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ในพื้นที่จังหวัดยะลาแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับส่วนครั้งต่อไปรายการ Kid การดีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมในรายการครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ